สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูดิวอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูดิวจะพาเรามาดูเรื่องเครื่องหมายประจำ Quadrant นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้นะครับนักเรียนจำเป็นที่จะต้องทราบเป็นอย่างมาก เพราะมีความสำคัญกับนักเรียนสายวิทย์คณิตแล้วก็ศิลป์คำนวณนะครับ หรือว่าอังกฤษคณิตศาสตร์ ที่จะต้องเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในภาคเรียนที่ หนึ่ง บทแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับครูดิวมีเทคนิคการจำเครื่องหมายประจำ Quadrant นะครับ ง่ายๆมาฝากกับพวกเราเลย วิธีการจำจำอย่างนี้นะครับ เรามีวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ แล้ววงกลมนี้นะครับถูกแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน หรือถ้าเป็นเค้กก็แบ่งเป็น สี่ ชิ้นดังนี้นะครับ ซึ่งเรามารู้จักชื่อกันก่อนนะครับ พื้นที่ที่อยู่ส่วนนี้นะครับตำราบางเล่มหรือครูบางคนนะครับ เขาจะเรียกว่าจตุภาคที่หนึ่งนะครับจตุภาคที่หนึ่งเสร็จแล้ววนไปทางซ้ายนะครับ เราจะเรียกว่าตรงนี้ว่าจตุภาคที่สองนะครับ วนมาข้างล่างครับ เราจะเรียกว่าจตุภาคที่สามแล้วก็อันสุดท้ายครับ เราจะเรียกว่าจตุภาคที่สี่แต่เวลาเรียกว่าเป็นจตุภาคก็ดูไทยๆเนาะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Quadrant ที่หนึ่งนะครับ มาจากตัว Q ตรงนี้ เขาก็จะใช้สัญลักษณ์คือ คิว หนึ่ง จตุภาคที่สองก็จะเป็น คิว สอง จตุภาคที่สามก็จะเป็น คิว สาม และจตุภาคที่สี่ก็จะเป็น คิว สี่ อันนี้คือเราต้องรู้จัก จะวนแบบนี้เสมอนะครับ วิธีการจำครับ ครูดิวให้พวกเราจำอย่างนี้ครับ อ sin tan cos นะครับ หรือจำง่ายๆ อ๋อ อ๋อ ซานตาคลอส จำแบบนี้นะครับ อ๋อ ซานตาคลอส อ๋อ คำนี้เสียงคล้ายๆกับคำว่า อ ซานคำนี้คล้ายๆกับคำว่าไซ ตาตรงนี้คล้ายๆกับคำว่า tan หรือมาจาก tan ตัดตัว n ออกก็เป็นตา cross ตรงนี้ก็มาจากคำว่า cos จำว่า อ๋อ ซานตาคลอส หมายความว่ายังไง หมายความว่าจตุภาคที่หนึ่งเป็นอ ทุกค่าของตรีโกณมิติเวลามาอยู่จะเป็นค่าบวกทั้งหมดนะครับ ขอเปลี่ยนสีปากกาหน่อยเนาะ จะเป็นค่าบวกทั้งหมดนะครับ เป็นค่าบวกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น sin cos tan cosec sec cot เป็นบวกทั้งหมด แต่พอมาอยู่จตุภาคที่สอง ค่าที่เป็นบวกจะมีเพียงค่าไซน์และส่วนกลับของไซน์ซึ่งส่วนกลับของไซน์เรารู้อยู่แล้วว่ามันก็คือโคเซกหนังสือบางเล่มก็ยังเขียนตรงตัวอยู่ว่าโคเซกบางเล่มก็ใช้ ซี เอส ซี แล้วแต่ไม่มีถูกไม่มีผิด ขยันเขียนก็เขียนโคเซกก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับจตุภาคที่สองไซน์เท่านั้นที่จะเป็นบวก แล้วก็ส่วนกลับของเขาคือโคเซกแต่เวลาจำจำเป็น อ๋อซานตาคลอส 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 นะครับ ต่อไป quadrant ที่สามครับจตุภาคที่สามค่า tan เท่านั้นที่จะเป็นบวก แล้วก็ค่าที่เป็นไงครับ อีกค่าหนึ่งก็คือ cot นะครับ cot อ่า cot คู่ของเขาเลย tan คู่กับ cot เป็นบวกสองค่านี้เท่านั้น ค่าอื่นไม่มี แต่ถ้าจะจำว่าจตุภาคที่สอง sin กับ cosec อุ้ยเดี๋ยวมันจะสับสนจำง่ายๆว่า อ๋อซันตาคลอสอ๋อซันตาคลอสถูกไหมครับ และจตุภาคที่สี่ครับ ค่าที่จะเป็นบวกก็คือค่า cos เท่านั้นนะครับ กับคู่ของเขาก็คือ sec ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายประจำ quadrant ก็จำอ๋อซันตาคลอสอ๋อซันตาคลอสจำให้ได้นะครับ ทีนี้หลายคนก็มีประเด็นอยู่ว่าครูครับ ผมจำไม่ได้ครับ sin cos tan cosec sec cot อะไรเป็นส่วนกลับของอะไร ครูจะสอนวิธีจำนะครับ sin cos tan cosec sec cot อ่าครูจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม sin cos tan ในครูขอเรียกมันว่ากลุ่มปกตินะครับ ส่วน cosec sec cot เป็นกลุ่มพิเศษนะครับ เป็นกลุ่มที่ปัญหาเยอะนะครับ sin cos tan นี่ทุกคนจำได้อยู่แล้ว อันนี้ครูเชื่อไม่มีปัญหานะครับ ทุกคนจำได้ แต่ cosec sec cot จะเป็นส่วนกลับของอะไรนั้น ให้ดูตัวที่สามครับ ตัวที่สามจะบอกไว้เลยนะครับ ดูตัวที่สาม เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตตัวที่สามของ sec จะเป็นตัว s ถูกไหม เพราะฉะนั้น s จึงเป็นส่วนกลับของ sin s ก็คู่กับ sin ส่วน sec ถ้าดูตัวที่สามจะเป็นตัว c แสดงว่าส่วนกลับของ sec ก็คือ cos โอเคไหมครับ ตามทันไหมครับ และตัวสุดท้าย cot ดูตัวที่สามเป็นตัว t แสดงว่าเป็นส่วนกลับของ tan นี่ไงดูตัวที่สามชนะเลิศนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้เทคนิคสองเทคนิคก็คือเทคนิคแรกนะครับ เครื่องหมายประจำ quadrant นะครับ ก็คือเทคนิคเราจำว่าว่า อ๋อซานตาคลอสอ๋อซานตาคลอสอ๋อ มาจากคำว่าอซานมาจากคำว่าไซตามาจาก tan ลบ n ออก แล้วก็ cos มาจากคำว่า cos นั่นเอง และเทคนิคที่สองจำส่วนกลับให้ดูตัวที่สามนะครับ และอย่าลืมนะครับจำได้แล้วอ๋อซานตาคลอสเอาไปใช้ไม่เป็นไม่ได้นะคำว่าอ๋อซานตาคลอสก็คือตามจตุภาคนั้นๆ แล้วค่าเหล่านั้นจะเป็นบวก นอกเหนือจากนั้นจะให้ค่าเป็นลบเสมอ แล้วเวลาวนวนทวนเข็มนาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ